ไหนไหน
ไหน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 อ่า
กูจะยิ้มไม่ค่อยออกไอ้ง่วงจัด
หลังจากชมสวนเสร็จมีความประสงค์ที่จะกลับให้เราเดินไปขึ้นรถตรงภูเขาไดโนเสาร์ด้านหน้าที่เราเห็นรถจอดอยู่นะครับ
อ่า
จุดนั้นจะเป็นจุดรอรับขากลับนะครับ ซึ่งจะมีรถหมุนเวียนออกทุก ห้าถึงสิบ นาทีจนกว่าจะถึง สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็น
นั่นขากลับเดี๋ยวเดินเล่นตรงนี้ได้ถ่ายรูปได้
นะครับ
แต่เดินเล่นแล้วถ่ายรูปได้ แล้วขากลับแล้วก็นั่ง
โซนนั้นก็จะมีอีกสองสวนจะเป็นหุบเขาไดโนเสาร์แล้วก็สวนฝรั่งเศสหนึ่งสองด้วย
โอ้โหโอ้โห
ส่วนตรงนี้คือสวนตะบองเพชรใหม่หรือว่าตะบองเพชรสองนะครับ ตรงนี้จะมีไดโนเสาร์ควบคู่อยู่ด้วยประมาณ ห้าสิบ สายพันธุ์ ซึ่งจะมีหลายไซส์หลายขนาดพร้อมกับหินรูปทรงแปลกๆ
กำลังง่วงนอนค่ะบอกดิไหนไหนง่วงนอนเหรอลูก ง่วงนอนเออง่วงนอน <laughs> นี่ดูไดโนเสาร์ดิไดโนเสาร์เห็นไหมน่ะ โอ้ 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 ดูดิดูไดโนเสาร์เร็ว ตาจะเริ่มไม่ขึ้นละ ตาจะเริ่มไม่ขึ้นละ
ใช่ น่าเอาไปตั้งไว้ที่ชลดาสักอัน
อะไร
หินไง
เนี่ยเห็นไหมนู่น
เออ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำสถานที่แล้วก็จุดขึ้นรถอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราได้มาถึงจุดที่สุดในการนั่งรถชมวิวแล้วนะครับ เชิญท่านลงเดินถ่ายรูปแล้วก็เดินชมสวนได้ตามอัธยาศัยเลย
ดูเลยมันขึ้นข้างบนแล้วมองเห็น
โอเคครับ เชิญเลยครับ
เออ